ทำความเข้าใจกันนิดหนึ่ง 2-3 วันที่ผ่านมา เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand บอกว่า อุ๊งอิ๊งบินกลับประเทศไทย
ค่ะ
เลิกประกบพ่อที่ดูไบ
ค่ะ
น่าจะเป็นสัญญาณที่บอกว่า
ดิวจบ
ดีลตั้งรัฐบาลมันน่าจะจบ
แล้วจบไหมล่ะ
แต่ด้วยความเคารพ ต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่ง จริงๆเราถูกทวงการบ้านตั้งแต่เมื่อคืนไหนบอกว่าดีลตั้งรัฐบาลจบ
ค่ะ
ด้วยความเคารพ คำว่าดีลตั้งรัฐบาลจบหมายถึง
จบช็อตไหนคะ
พรรคไหนจะมาร่วมตั้งรัฐบาล ในหลักการคุยกันจบแล้ว ไม่สะบัดแล้ว
มีลุงไม่มีลุงชัดเจนละ
ชัดเจนแล้ว พรรคไหนขายเหล้าพ่วงเบียร์ ได้สส ก็จะได้สวเป็นของแถมก็คุยกันจบแล้ว
ค่ะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
และที่ยังพึบพับพึบพับอยู่กับเพื่อมอยู่อ่ะ
แต่ที่ยังกระเพื่อมคือเงื่อนไขการเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาล
เอาง่ายๆเก้าอี้รัฐมนตรีใช่ไหม
แบ่งเค้ก
ยังไม่ลงตัวใช่ไหม
ครับ
ยังไม่สากยังไม่พึงพอใจใช่ไหม
โฟกัสไปที่รวมไทยสร้างชาติที่เขาเรียกกันในเชิงสัญลักษณ์ว่าลุงตู่ว่ากันที่จริงลุงตู่แกประกาศวางมือทางการเมือง
พรรคลุงตู่ จริงเหรอ
ไปแล้ว
จริงเหรอ
แกเป็นสัญลักษณ์แกเป็นตัวแทนแต่เครือข่ายของแกยังอยู่ กลุ่มอำนาจของแกยังอยู่
อ๋อ ค่ะ
แกเป็นแค่สัญลักษณ์
จริงเหรอเป็นแค่ใส่น้ำจริงเหรอคะ
แกเป็นแค่สัญลักษณ์เวลาเราพูดถึงลุงตู่ เหมือนเวลาที่เราบอกเราพูดถึงคำว่าระบอบทักษิณ
ค่ะ
คำว่าระบอบทักษิณ ตัวคุณทักษิณเนี่ยมันเป็นแค่สัญลักษณ์
ค่ะ
แต่ว่าเครือข่ายระบอบกลุ่มความคิดกลุ่มความเชื่อกลุ่มผลประโยชน์กลุ่มอำนาจ มันยังอยู่ โอเคเช่นเดียวกันเมื่อพูดถึงกลุ่มลุงตู่ลุงตู่วางมือทางการเมืองแต่ไม่ได้หมายความว่าเครือข่ายของลุงตู่จะวางมือตามไปด้วย
อ๋อ
เราพูดกันตามนั้น
ค่ะ
ดังนั้นเข้าใจกันตรงนี้เวลาพูดถึงรวมไทยสร้างชาติ ถ้าจะเรียกพรรคลุงตู่ก็อย่าว่ากันเข้าใจกันตามนี้นะ
หมายถึงลุงตู่ไม่ยุ่งใช่ไหมหรือยังไงเอาถามกันให้เคลียร์ไปเลย
โอเคประมาณนั้นเราเข้าใจกันแล้วนะครับ
เดี๋ยว
เวลาพูดถึงใครสักคนระบอบสามประบอบประยุทธ์ระบอบทักษิณ
ระบอบทักษิณ พรรคลุงตู่
ความหมายในทางการเมืองความหมายในทางรัฐศาสตร์มันคืออะไรอย่างไร
มันเชิงสัญลักษณ์ที่กว้างกว่านั้น
ประเดี๋ยวจะมาว่าเราผิดคำพูดฟันผิดธง โอเคเข้าใจกันตามนี้ เอาละครับดีลตั้งรัฐบาลมันจบแล้วล่ะ ใครจะมาร่วม ใครมีของแถม ใครพกของติดตัวมาด้วย ว่ากันไป
ต้องโชว์ให้หมดนะ
แต่คราวนี้มันก็ถึงช็อตที่ได้ที่เสียซึ่งต้องจบก่อนโหวตนายกก็คือ
ก่อน22
จะจัดสรรโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีกันอย่างไร
มันจะกระเพื่อมถึง 21 ไหมคุณดนัยหมายถึงกระเพื่อมจากวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ยังกระเพื่อมต่อเนื่อง
กระเพื่อม กระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อม
แสดงว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ไม่ต้องหลับต้องนอนกันใช่ไหม
กระเพื่อม ผมไม่ได้สนใจเรื่องใครจะหลับใครจะไม่ได้หลับแต่ผมสนใจว่า3วันสุดท้าย
นี่ไง
3วันสุดท้ายก่อนโหวตนายกจะเป็น3วันที่อุ๊งอิ๊งจะต้อง
ทำงานหนัก
ออกมาเดินเกม ดิวด้วยตัวเอง มันเกินมือชลน่านภูมิธรรมและประเสริฐ
อ้าว
บุคคลทั้ง3นั้นมีตำแหน่งในพรรคก็จริง
เป็นตัวแทน
แต่ไม่มีอำนาจตัดสินใจ และอำนาจตัดสินใจก็ไม่ได้อยู่ที่กรรมการบริหารด้วย
อยู่ที่ใครอ่ะ
ไม่ทราบเอาเป็นว่า3วันก่อนโหวตนายกซึ่งเป็นช็อตที่สำคัญที่สุด เราน่าจะได้เห็นภาพของคุณอุ๊งอิ๊งออกมา เดินด้วยตัวเองดิวด้วยตัวเอง
ดิวเปิดเผยหรือดิวไม่เปิดเผย
คิดเอาเองสิ
อ๋อคิดเองบ้างนะคุณผู้ชมคะคิดเองบ้าง
ใช่ใช่
เราต้องหัดคิดเองบ้าง
โดยเฉพาะ แมวสาว
คิดไม่ค่อยเป็น
โง่มากอ่ะ
ต้องถามหมาแก่โง่มาก
แม่จริงๆประชดซะเลยโอเคเอา
โง่มาก โง่ที่สุด
ดังนั้น3วันนี้เราน่าจะได้เห็นภาพ แต่
คุณอุ๊งอิ๊งกระชับอำนาจในมือ
แกกระชับมาตั้งนานแล้วล่ะ แกเดินไปไหนขนาดเศรษฐาว่าที่นายกยังต้องเดินตัวงอเลย มันก็ชัดอยู่แล้วล่ะไม่ต้องพูด
ค่ะ
แกคงจะต้องออกมาดีลเอง
ไม่งั้นไม่จบ
บอกแล้วไงมันเกินมือตัวแทนของพรรคเพื่อไทยทั้ง3คน
ค่ะ
เพราะแกตัดสินใจไม่ได้
อ๋อไม่งั้นกระเพื่อมไม่หยุด
กรรมการบริหารก็ตัดสินใจไม่ได้
ค่ะ
ดังนั้น
ถึงต้องถึงมืออุ๊งอิ๊ง
มันแง่ๆอยู่แล้วล่ะ
เอาแค่นี้แล้วกันต้องถึงมืออุ๊งอิ๊ง
เรามาเรียงเรื่องกันสักนิดสิครับ
ค่ะ
เราจะเริ่มจากรวมไทยสร้างชาติ
รทสช.พรรคลุงตู่
ดีลเพื่อไทยกับรทสช.มันยังไม่จบหมายถึงดีล
อ้าวเหรอ
โควต้ารัฐมนตรี
ร่วมรัฐบาลอะจบ
ดีลโควต้ารัฐมนตรี
โควต้ารัฐมนตรีไม่จบแต่ร่วมรัฐบาลอะชัวร์
ดูบนจอนะครับ ดูบนจอนะครับ พรรคเพื่อไทย เขาให้โควต้า2ว่าการและอีก2ช่วยว่าการ
ก็ได้4เก้าอี้ไง
ใน4เก้าอี้ประกอบด้วย2ว่าการและอีก2 ช่วยว่าการ
2 รัฐมนตรีช่วย
ขณะที่รวมไทยสร้างชาติต่อรองขอ3ว่าการ1ช่วยว่าการ
อ๋อขอแค่ช่วยเดียวแต่ขอไป3ว่าการได้ไหม แต่ก็4เหมือนเดิมนะ
3ว่าการที่ขอนั้นประกอบด้วย ว่าการกระทรวงอะไรบ้าง
ที่รวมไทยสร้างชาติอยากได้ใช่ไหม
ครับ
ประกอบด้วยกระทรวงพลังงานกระทรวง DES และ1กระทรวงการอุดมศึกษา อืม
ฉลาด ขอแปลสภาพหนึ่งช่วยว่าการ เป็นหนึ่งว่าการแล้วก็ขอกระทรวงการอุดมศึกษา
ดูเงียบๆนะ
คำอธิบายของรวมไทยสร้างชาติก็คือ กระทรวงนี้เป็นกระทรวงเกรดซี ไม่ว่ากันใช่ไหมขอกันหน่อย
อ๋อ ขอพรรคเล็ก
ขอกันนิดนึงขอกันนิดนึงขอกันนิดนึงขอแปลสภาพหนึ่งช่วยว่าการเป็นหนึ่งว่าการแต่ว่าการ
ขอว่าการพรรคเล็ก
กระทรวงเกรดซีก็คือการอุดมศึกษายอมไม่ยอมด้วยความเคารพนะ
อืม
ต่อรองข้อแรกขอเปลี่ยนจาก2+2เป็น3+1พรรคเพื่อไทยก็ยังไม่ได้โอเคนะ
อืม
รับไว้พิจารณา
รับไว้พิจารณายังไม่เคาะ
รับไว้พิจารณา รับไว้พิจารณา
ยังไม่ตอบคำตอบสุดท้าย
รวมไทยสร้างชาติขอว่าการพลังงาน DES ชัดเจนเลยชัดเจนเลยพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่าว่าการพลังงานเขาให้ไม่ได้
อ้าวไม่ให้เหรอไหนบอกว่าให้ไงเอ๊ยยังไงสับสนจริงๆอืม
เขาให้ไม่ได้เขาให้ไม่ได้ ว่าการกระทรวงอื่นยังพอพูดกันได้แต่ว่าการกระทรวงพลังงานขอเถอะ แต่มันก็ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายหรอก ยังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจา
ค่ะ
มันคากันอยู่ตรงนี้มันยันกันอยู่ตรงนี้นะ
อันนี้หมายถึงดีลของรทสชนะ
โอเค
ต้องดูเป็นพักๆไป
เมื่อไม่จบมันจึงเกิด ปฏิบัติการเมื่อวาน
ค่ะ
เริ่มจากตอนเช้า
ค่ะ
คุณพีรพันธ์
หัวหน้าพรรค
หัวหน้าพรรครทสช.คุณขิงเอกนัฏ
เลขาพรรค
รทสช.
ค่ะ
นัดเคลียร์โควต้ารัฐมนตรีกับคุณหมอชลน่านกับคุณภูมิธรรมและคุณประเสริฐจากพรรคเพื่อไทย
ตัวแทนคณะเจรจาที่ได้รับมอบหมาย
จบกันอย่างไรไม่แน่ใจ
ค่ะ
จบกันอย่างไรถ้าเขาไม่บอกเราก็ไม่รู้
ถูกค่ะ
แต่ที่แน่ๆจากเช้าขยับมาตอนสายๆวิทยาแก้วพลาไดรองหัวหน้าพรรค
ค่ะ โอ้ออกอาการ
รวมไทยสร้างชาติออกมาฟาดพรรคเพื่อไทย
เต็มเลยเต็มไม้เต็มมือ
ประเด็นที่ฟาดก็คือ
ยึกยักไม่รีบเคลียร์โควต้ารัฐมนตรีเตือนวันโหวตนายกจะมีปัญหาถ้ายังเคลียร์โควต้ารัฐมนตรีกับรทสช.ไม่จบเสด็จน้ำ
พอตกเย็นๆหน่อยคุณพีรพันธ์หัวหน้าพรรคคุณเอกนัฏเลขาพรรครวมไทยสร้างชาติก็รีบโพสต์ผ่าน Facebook สาระย่อเรื่องเหลือคำเดียวก็คือ
ปัดนัดเคลียร์โควต้ารัฐมนตรีบอกเพียงว่าคุยแค่ยืนยันเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย
ไอ้ยืนยันเข้าร่วมรัฐบาลเขายืนยันกันไปแล้ว
ยืนยันแล้ว
แต่ที่นัดเคลียร์นัดคุยกันเช้าเมื่อวานมันเป็นเรื่องโควต้ารัฐมนตรี
มันต้องเก้าอี้
ก็เข้าใจ
แล้วทำไมไม่บอกไปล่ะ
คุณพีรพันธ์คุณเอกนัฏกับคุณวิทยาเขาแบ่งบทกันเล่น
อ๋อแบ่งบทการเล่น
สังเกตลำดับเวลาไหมครับ
คนหนึ่งหวด ค่ะ
ตอนเช้า
เขาคุยเคลียร์ตอนเช้า
หัวหน้าตุ๋ยเลขาขิงไปเคลียร์กับ หัวหน้าชลน่านเลขาประเสริฐและรองหัวหน้าภูมิธรรม
ค่ะ
เรื่องโควต้ารัฐมนตรี
ไปแอบเคลียร์กัน
ไม่จบ ไม่จบ เมื่อไม่จบตกสายๆคุณวิทยารวมไทยสร้างชาติก็ฟาดเพื่อไทยยิกยัก พอตกเย็นๆสักนิดหนึ่งหัวหน้าตุ๋ยกับเลขาขิงก็ออกมาโพสต์ Facebook ปลอบประโลมภาษาดอกไม้แบ่งบทกันเล่นหรือเปล่า
ยังไม่ได้คุยโควต้านะแสดงว่ามันยังไม่จบ
ยังไม่ได้คุยเรื่องเคลียร์โควต้าไอ้ที่คุยกันตอนเช้านั้นแค่ยืนยันการเข้าร่วมรัฐบาล
แต่บอกแค่จะเข้าร่วม จริงเหรอ
ไม่จริง
ทำไมพูดไม่หมดอ่ะ
ต่อสายไปที่
ค่ะ เราจะต่อสายไปที่เดี๋ยวสักครู่นะคะเราจะต่อสายไปที่คุณวิทยาแก้วภราดัยค่ะ
รองหัวหน้าพรรค
รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติที่ออกมาฟาดแรงๆช่วงเกือบๆ 11 โมงอ่ะ ฟาดแรงๆอ่ะ
ก็พูดกันง่ายๆนะ ย่อเรื่องนะคุณวิทยาแก้วภราดัยบอกว่าในทางการเมืองก่อนโหวตนายกมันต้องเคลียร์ทุกเรื่องให้จบ
ก็ถูกต้องนะสิ่งที่คุณวิทยาบอกก็ถูกต้องนะทุกพรรคเขาก็ยึด
จะแบ่งงานกันในครม.อย่างไรใครจะอยู่ตรงไหนต้องเคลียร์กันให้จบก่อนโหวตนายก
คัมภีร์เล่มนี้ ใช่จะมาขอโหวตก่อนแล้วมาเคลียร์แล้วมาตรงนี้เขาบอกไม่ได้ไม่มีใครเขาทำกัน
ไอ้ลูกเล่นเซ็น MOU เอาไว้หลอกเด็กเถอะ
หลอกใครอ่ะ
ลูกเล่น MOU
เขาไม่หลอกใครอ่ะ
มีเอาไว้หลอกเด็กเถอะพวกผมไม่ใช่เด็ก
นี่เก๋าเกมทางการเมืองนะ
ถูก
มีระบบฟาดนะถ้ายังไม่จบเดี๋ยวก็มีฟาด2ฟาด3อีกนะ